อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห
เอาถ่ายมากูแล้วกูแล้ว
เอาเต้นก่อนเต้นก่อนเต้น
เต้นไม่ได้ค่ะ
เต้นแก้บนก่อน เต้นแก้บนตรงหน้ารถก่อนแล้ว
แก้บนไม่ได้
เพื่อมันขึ้นเพื่อมันขึ้น สวัสดีครับ
ระวังสะดุดก้อนดินนะ
โอ้วันนี้ คุณครูถึงกับต้องมาดูเลยครับวันนี้ ไหนอาการมันเป็นยังไง คุณครูวินิจฉัยหน่อยอาการมันเป็นยังไงคุณครู
น่าจะไม่ค่อยสบาย
ฮะ
ไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบาย
ใช่ค่ะ
คุณครูมาจากไหน
มาจากโรงเรียนค่ะ
มาจากโรงเรียน แล้วทำไมได้มาตรงนี้
มีผู้ชายโทรไปหา
เฮ้ย มีผู้ชายโทรไปหา
ใช่ บอกว่าให้ซื้อน้ำชามาให้หน่อย
บอ โอ้ ตายเลยคุณครูนี่
พรุ่งนี้จะขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นหรอกต้องให้ครูนินเต้นตรงนี้ก่อน เต้นให้แม่ย่านางดูก่อน ขึ้นแน่นอนเลย ถ้าคุณนินเต้นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ชุดไม่ได้ ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
อยู่บ้านทุ่งไผ่มันค้าขายมันชอบอย่างนี้นั่นแหละ อีกคนหนึ่ง
โอ้
มันชอบแบบกระทั่งชนิดที่ว่าแบบ มันอยากเจออ่ะมันอยากเจอเขามันสู้ไปออกรถหกล้อมาเพิ่งออกมาในไม่กี่วัน
อ๋อที่ไปวิ่งนู่น
เผื่อถ้ามีงานทริปมันจะได้ไปเราจะได้เจอเขาอะโคตร
ใคร
ไปวิ่งกับเขาได้นี่ติดต่อเสวุฒิมาเลยเขาวิ่งทีม
ใคร
นะครับ
งานไหน
อะไร
น้องอยู่บ้านทุ่งไผ่
อ๋อ
นี่
ครับ
มันข้างใครเขาบอกว่าข้างใครน้องมุก
ข้างใครชอบน้องอะไรอีกคนหนึ่งที่ขับรถดำ
ไม่ใช่น้องอะไรน้องนุ่นนี่
นั่นเลย
อืม
ชอบชนิดที่ว่าแบบรุนแรงอ่ะแบบอยากเจอแรงอ่ะสู้ออกรถดำเลยอ่ะ
เดี๋ยวเลื่อนลงเลยอ่ะลงเลยลงเลย
โอ้
ออกรถดำเผื่อถ้ามีทริปงานบุญนี่จะไปจะได้ไปเราจะได้เจอ
สัมภาษณ์แล้ว สัมภาษณ์แล้ว
โอ
เห็นไหมเอง้สู้แท้เองซื้อรถ7-8 แสนไปเจอเขานี่นะ ใช่คือยังได้เจอก็ยังดีอ่ะโอ้
เออ
สู้เกิน
เพิ่งออกรถบ่
ใช่ครับออกได้มา
ออกเพื่
เนี่ยเพิ่งออกมาก่อนออกมาก่อนจะเกี่ยวข้าวเนี่ย
อน้องมุกแล้วนี่ น้องนุ่นน้องนุ่น
นี่วิ่งหรือยัง
มันไปวิ่งข้าวได้กี่เที่ยวแล้วมันก็ไปวิ่งดินอยู่ที่ไหน
ติดต่อเสร็จทินเขามาวิ่งกับเสร็จทินไหม
บ่
เขาวิ่งทีมงานไหน
นี่เสียน้อยก็นอกเรื่องอยู่นี่แหละตกลงจะเอายังไงนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละรู้เรื่อง
ฮะ
เย็นนี้มันเย็นแล้วเนี่ยผมคิดไม่ออกผมสมองตันหมดแล้วเนี่ย
ให้เขาไปนอนคิดก่อน
นอนคิดก่อนวะ
สมองเบลอแล้ว
เดี๋ยวลองคำนวณดูอะไรอะไรบ้างหลายอย่างวะ
ตื่นตันหมดแล้ว
มาซัด
โอ้ย ดินดวนเลี้ยงครับ
วันนี้ดินด่วน ผมเนี่ยมันดินเหนียวแล้วนะ ดินเหนียว ทรายดูดเจอทรายดูดไง
คุณนินขึ้นไปสตาร์ทกลับดูดิ
สตาร์ทไม่ติด
เพื่อจะขึ้น
สตาร์ทไม่ติดไม่ใช่หรอ โอ้เมื่อกี้หนูถ่ายคลิปแล้วอ่ะ
ลบนี่
แล้วเน็ตมันก็
ต่อไปเนี่ยหนาวอ่ะ
นี่
ล้มเลยตอนไหนวะ
ของลุงมาติดต่อรถแมคโครแล้วนี่ ให้ขุดสระบ่ลุง
ลุงจะทำงานทางแล้วนี่
ติดต่อแมคโครไปขุดสระบ่
จะได้ทำงานต่อแล้วนี่
ฮะ
ลุงแกจะเสร็จแล้วก็จะเอาปลวกมาเททาง
นี่
หูแกไม่ค่อยได้ยิน
ดิน
อ๋อ
หนาวไหม ก่อไฟไหม
ทำยังไง
ฮะ
จะทำยังไงจะได้ขึ้น เอาไว้เดือนยามเดือนห้านี่
รถมาลากแล้วเครื่องก็จะพัง
ครับเอาไว้เดือนเมษา <coughs> พอรู้ว่าเท่าแก่เขา
มีแต่โทรไปหานายกอีก
บอกว่า ใจเย็นๆ
ว่างานอีก โทรไปหานายกไอ้ประยุทธ์น่ะนะ
ใจเย็น อ๋อ
เอาอะไรมาเครื่องบิน มาดึงขึ้น โยงขึ้นมาตั้งนี่แล้วค่อยไป บอกก็มันเอาออกไม่ได้หรอกมีแต่เครื่องบินเอง
ได้อยู่
โอ้หนอ
เดี๋ยว
ผมดูข่าวพายุจะเข้าประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
แล้วเครื่องมันสตาร์ทติดไหมนี่ ไม่ใช่มันไม่ติดนี่
แล้วติด ครับติ
ติดแล้ว
ดแต่ว่าน้ำมันเครื่องมันออกมันดัง มันควันน่ะ
มันทำงานไหมนี่
พังแล้ว
ทำงานได้
พอใจแทน
แต่ว่าเราไม่อยากจะ ฝืนเด็กมันทำงานเดี๋ยวต้องดูก่อนต้องเอาคนมีความรู้มาดูก่อน
ดินมันเริ่มจะแข็งแล้วนั่นเริ่มถ้าได้สูบ
ก็แข็งเลยอ่ะ
ถ้ามันไม่ออกนะสูบออกได้มันก็จะแข็งเลย
ก็สูบออกมีสูบอยู่
ตาจะลอกนาตรงไหน
แกนู่นไหน
นี่แถวยาวนี่มานี่แหละแถวยาวจนมาถึงนี่แหละ
มันสูงบ่
สูงนี่สูงเนี่ยพ้นจากนิ่งน้ำ
อ๋อ
โอ้ดินเยอะแยะดินน่ะ
นี่ สูง
บ่
ถ้าจะลอง
ดินเป็นพันๆเที่ยว
เอาไปลงไหนล่ะ
ในบ้านเนี่ยวิ่งของน้องหมีใกล้เนาะ
ก็ว่าถ้าลอกได้ก็จะติดต่อในบ้านเนี่ยจะลงจากคนละกี่รถกี่ร้อย
เออ
ในบ้านแต่จะหางานให้
ฮัลโหลครับ
ลอกก็ต้องลอกอันนี้ตาเรียกแรงก็ลุกบ้านนี่เรียกมานี่
โอ้โอเคครับ
แต่โยได้เริ่มรถมาวิ่งนะ
ฝนดินมาแล้วไปแล้ว
โอ้ยแต่รถเลิงนี่นะมันเรา
เสียน้อยนี่
ก็เดี๋ยวก็อย่างไร เอ็มมีปัญญาตัวช่วยเนาะ
เสียน้อยยังไงก็เกรงกลางไปนะ รับสายตลอด
ก็มาทำงานเลยก็ได้ดิ
24 ชั่วโมง
ก็มาทำงานก็ได้มีงานให้ทำอีก
ฮะ งานอะไร
สองเจ้าสองสะสองเจ้า
อู้
ข้างบนโคกนี้ขึ้นโคกเลย
ขุดสระอะไร
ไม่ต้องกลัวจม
เดี๋ยวก็รถจมอีกหรอก
ไม่มีจมนะบนโคกโคกสระเขาขุดแล้วน้ำเชียงนี่ มีหญ้าเยอะ
เรือเราตัวโยกทาจะลำ เท่าแก่ย่างเลย ว่ากระทาจ่าหมูมันโยนู
มีกระท่อมอยู่แบบสบายสบาย
ทาเองทำไมต้องว่าทาจ่า ว่าได้ยังโยมเอาทำไมนู
ขุดสระเสร็จแล้วก็ล้มต้นไม้ขายให้เขาไปขาย
ว่าซื้อใหม่
รับจ้างล้มต้นไม้อีก ประมาณ10 กว่าต้นมั้ง
ถ้ามายืนตรงนี้ได้ ไม่ถึง20 นาทีหรอกขึ้นเลย
เพราะนั่นแหละก็อ่านกินเลยแต่ขับรถมานานกว่านะ
ดึงขึ้นเลย ดึงเลยขึ้นปืด
อุ้ยขับรถมาชั่วโมงเดียว
ไม่ถึง
ถึงแล้ว บ้านกรวดตรงนี้นี่
เนี่ยบ้านกรวดตรงนี้อย่าว่าหรือ 40 กว่ากิโลคือกัน
ผมก็ต้องคิดดูว่า
ไม่ไกล
เงินต้องจะซ่อมรถอีกเยอะนะ
ฮะ
เนาะ ทำรถอีกเยอะ
เอาไอ้ขึ้นแล้วก็ทำเครื่องแค่นั้นแหละจบ
อยู่ว่าแต่เครื่องพังคือเว้ย คือเว้ยนี่
นี่แหละถ้าดึงตอนแรกจบแล้ว
อืม จบแล้วนี่
จบ
<laughs> งานงอกเลย
ตอนนี้มันจบเลยจบเกม
จบเกม
จบเลย
game over แล้วนะ
ผมมีนั่นเด้อ ผมมีชุดประเก็นอยู่ เอ๊ะหรือว่าขายไปแล้ววะ
แพ้
ผมซื้อมาเครื่องผมทับฟิตเครื่องเมื่อกี้ไงผมซื้อประเก็นชุดมา
มันเป็นยังไงเครื่อง ไม่ค่อยดีนี่
เครื่องรวมแล้วผมแหวนหักหมดเลย
รวมเยอะนี่
ว้ายแหวนหักหมดเลย
ก็ดังที่ผมบอกอ่ะ80,000
เออก็นั่นแหละผมก็ยังคิดเนี่ยไม่เครื่องพังแล้วนี่วะ เครื่องพังแล้วนี่
ไม่รู้แล้ว
นี่ต้องเอาโซ่ไว้ดิโซ่กานั่นดิ กาไม้อยู่
เอาถ้าให้ช่างมาดูให้ช่างมาดูยังไง
ฮะ
ถ้าให้ช่างมาดูอ่ะ
ไม่ให้
ดูว่าเรา
ฟังเพลงเครื่องเหรอ
เทคเครื่องแล้วมันเอียงเราต้องใส่เพิ่มหรือมันพอสามารถที่เราจะดิ้นเครื่องต่อไปมันจะพัง
แกอย่ามาตะโกนให้รถไม่ขึ้น
มังอื่นอีกไหม มันจะทำให้ข้อเหวี่ยงผมขาดไหม
อ๋อ ช่างไม่แป๊บเดียวไม่เป็นไร
ใช่ไหมเนาะ ผมก็
สตาร์ทแป๊บเดียวเราไม่ต้องเร่งเครื่องเอง
แป๊บเดียวไม่ขาดหรอกเติมน้ำมันเครื่องอีก
ประคองให้มันขึ้น
ต้องเติมน้ำมันเครื่องเพิ่มอีกเนี่ย
เติมไปสัก
ช่างมาดูเขาก็แค่มาดูแหละ
ลิตร
โอ้
อื่นนี่ใช้ ดูดิ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกช่างมาดู ขึ้นอยู่กับเราแหละจะเอาขึ้นหรือไม่เอาขึ้น
จะมาอย่างเดียวใช่ไหม
เอา
โอ้จะมาขึ้นเนี่ย
ขึ้นมาก็ขึ้นแล้วเนาะ
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งจะวิ่งมา <laughs> ผมตกแล้วพอแล้วนี่ตกแต่โทรศัพท์
โอ้ตกแล้วเลย
ตกแล้วตกแล้ว <laughs> มาก็ได้หนึ่งช็อตเนาะ
ฮะ
มาก็ได้หนึ่งช็อตเลยเนาะ
ครับพรุ่งนี้เลยตี 5
ตี 5:60ก็มา
ตี 5เลยเนาะ เดี๋ยวเจอส้มลายเจอกับน้องส้ม ส้มปะทะส้ม
จัดเลยปะทะเลยรอลุ้นมานานแล้ว
ตี 4ไป
ฮะ
หนูยังไม่ทำงานนะหนูมาถ่ายด้วยได้
บอ
อืม
โอ้เอาคืนนี้เลยไปงานนะ คืนนี้เลย
จะมองเห็นเนาะเอา
เอาไม้มาด้วย เอาไม้มาด้วย
มีไม้แล้ว นี่ดิไม้นี่เออนี่ไม้นี่
นี่
อยู่ข้างๆนี่
แบบนี้ตัด
ไม้อะไรนะ
นู่น
ต้น ต้นอรังอ่ะ
บ่ โอ้
มาอันเดียวเอง
นู่นนี่คาโซ่อยู่ไม่ได้เอามาครับก็ลากมาเดี๋ยว
ไหน คาโซ่อยู่ไหน
ตรงโค้งเลยโค้งไปตรงที่ ฝั่งนี้
ไปตัดไม้บ่
ไม้เขาตัดทอนเป็นท่อนเป็นท่อนอยู่แล้ว
อ๋อ
ท่อนใหญ่นะ ก็ขนาดนะ
เดี๋ยวรอดูเสี่ยน้อยครับ จะเอายังไงครับ
ยาวอยู่
รอชมกันนะครับ
ลองไป
รอติดตามกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ